มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน นักศึกษาสาวแอบชอบครูมา สี่ ปี รอจนเรียนจบจนได้แต่งงานครับ โดยเรื่องราวนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้ทำการแชร์เรื่องราวความรักของตัวเอง ที่เล่าตั้งแต่ยังเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง แอบหลงรักอาจารย์ และตั้งใจเรียนตลอดระยะเวลา สี่ ปีครับ เธอได้ทำการแอบถ่ายตั้งแต่เรียนอยู่ปีหนึ่ง จนเธอเรียนจบอาจารย์ก็เข้ามาจีบทันที บอกว่ารอมานานแล้วเหมือนกัน และภาพสุดท้ายในคลิป เป็นภาพที่ทั้งคู่อยู่ในชุดแต่งงานครับ นอกจากนี้เธอยังได้ออกมาอธิบายเพิ่มเติมว่า ระหว่างที่เรียนอยู่ไม่มีเรื่องชู้สาวเกิดขึ้น เพราะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง หลังจากเรื่องราวของเธอได้ถูกแชร์ออกไป ก็มีคนเข้ามาชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่ และยินดีกับความรักของทั้งคู่ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ